วันนี้จะพาทุกคนมาทำพวงกุญแจแมงกระพรุนจากลวดกำมะหยี่กันครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ ลวดกำมะหยี่สิบเส้น ไข่มุกพลาสติกสี่มิลลิเมตร พวงกุญแจ ปืนกาว ขั้นตอนแรก นำลวดกำมะหยี่หนึ่งเส้น มาดัดขึ้นลงให้เหมือนหนามแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนำลวดกำมะหยี่อีกทั้งหมดสี่เส้นมาตัดครึ่งนะครับ โดยการนำมาดัดครึ่งก่อนแล้วค่อยตัดนะครับหลังจากนั้นตัดครึ่งทั้งหมดถัดมานำแท่งกาวนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้มาพัน นำมาพันนะครับ นำลวดมาพัน ให้ได้ทั้งหมด ห้าเส้นนะครับ แล้วเราก็จะมาจับกัน ห้าเส้นแบบนี้ แล้วก็นำลวดกำมะหยี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ มาพัน เป็นเส้นที่เราตัดครึ่งไว้นะครับเป็นหนวดของแมงกระพรุนนะครับ หลังจากนั้นลวดที่เหลืออยู่สองเส้นนะครับ ที่เราตัดครึ่งไว้ดัดครึ่งนะครับ แล้วก็เสียบเข้าหากันแบบนี้ ตรงนี้หมุนให้แน่นนะครับ แบ่งมาทั้งสี่ทางแล้วก็ดัดลงแบบนี้ ให้เป็นโค้งๆนะครับ เราจะได้เป็นโครงของพวงกุญแจแมงกระพรุนของเรานะครับ หลังจากนั้นนำลวดกำมะหยี่ที่เหลืออีกทั้งหมดห้าเส้นนะครับ มาพัน รอบโครงนะครับของเราที่ทำไว้ แบบนี้นะครับ ติดหนึ่งจุดก่อน แล้วก็ นำกาวมาติดอีกจุด แล้วก็พันเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ พันจนให้หมดลวดเลยนะครับ ทั้งหมดห้าเส้น ใช้ลวดทั้งหมดห้าเส้นนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีลวดที่เหลือออกมานะครับ เราก็จะนำกาวร้อนมาติดนะครับ ติดใส่เข้าไปข้างในเลย จะเห็นว่ามีลวดที่ยื่นออกมานะครับ เราก็จะ ติดเช่นเดียวกันนะครับ ลวดที่เกินออกมานะครับ ติดกาว ไปเลย เก็บข้างในนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะได้ตัวของ แมงกะพรุนแล้วนะครับ เราก็จะดัดให้เป็นทรงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมแบบนี้ ดัดให้สวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะนำ ลวดที่เราดัดเอาไว้นะครับ มา วัดขนาดนะครับ เป็นวงกลม ได้ขนาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ นำมาติดให้เป็น ตัวลักษณะคล้ายๆดาวนะครับ แต่มีหลายเหลี่ยมหน่อย แล้วก็นำไปติดกับตัว แมงกระพรุนของเรานะครับ แล้วก็วัดขนาดให้เรียบร้อย ถ้าไม่พอก็ เราก็สามารถ ดึงลวดกำมะหยี่ได้นะครับ เราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็จะติดกาว โดยติดกาว ตรงมุมที่อยู่ข้างในสุดนะครับ มุมอยู่ในสุด แล้วก็นำมาติด แล้วก็ดัดนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะนำหนวดของแมงกะพรุนนะครับมาใส่ ติดกาวข้างในนะครับ เราก็จะใส่ ติดลงไปอย่างนี้เลย ตรงนี้ต้องติดให้แน่นเลยนะครับ ไม่งั้นจะ เพราะว่าตรงนี้จะหลุดง่ายนิดนึง ต้องติดให้แน่น หลังจากนั้นนำไข่มุกพลาสติกของเรามานะครับ ติดบนตัวแมงกะพรุนของเรานะครับ ให้สวยงามติดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบแบบไหนติดแบบนั้นนะครับ หลังจากนั้นนำพวงกุญแจของเรานะครับ มาคล้องเข้าไป ปิดติดให้แน่น เพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่าย ง่ายนิดเดียวเอง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถทำได้หลากหลายสีสันตามใจชอบเลยนะครับ สามารถนำไปติด เอ่อ นำไปห้อยกับกระเป๋า สะพายกระเป๋านักเรียนอะไรก็ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ สวยมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ